สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องริวเบาครับนี่ เรามาดูความคืบหน้าสระ1 ไร่ดั้มกรีนนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว เมื่อวานโดนฝนถล่มไปครับนี่ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ครับ แต่ทางเข้าบ่อนี่สุดยอดเลย นี่ครับนี่แซมวิ่งกับอาจารย์อ๋อครับขุด2 คน โอ้ นี่ครับสต็อกดินไว้รอเลย เพราะว่ามันแข็งครับข้างล่างนี่ ถ้าไปทำถนนนี่โอ้สุดยอดครับ บดอัดได้ง่าย รถดำก็วันนี้วิ่ง15 กิโลครับ ได้วันหนึ่งไม่ถึง20 เที่ยวหรอก <laughs> จอดรอแล้ว ครับนี่ เป็นกองเป็นกองไว้ครับ แมคโครก็ จอดนอนจนหลับนู่นแหละ เพราะรถดำเพิ่งแต่ออกไปครับเมื่อกี้นี่ มันก็เลย ว้าเหวครับ ทางออกบ่อก็กิโลกว่า มีแต่ป่าครับนี่ ไม้ไผ่ อะไรเยอะแยะครับ ไม่รู้ว่า สระเขาน่าจะแค่นี้เลยครับ นึกว่าจะเอาไปเชื่อมสารอีกลูกครับ บนตรงนี้ครับ1 ไร่ ลึกถึงนรก แน่นอน ครับต้นไผ่ครับนี่ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราก็เราชมตอนรถดับมาครับนี่ ว่า วันนี้วิ่งกี่คัน น้องใหม่มาวิ่งด้วยหรือเปล่า โอ้ นี่ครับนี่ ที่เขาจะขุดถึงแค่นั้น นี่ ถึงแค่นี้หรือเปล่า น่าจะถึงแค่นี้ครับเพราะว่าฝั่งนั้นเขาปลูกคลองครับนี่ นี่ครับ ต้นนี้ครับนี่ต้นอะไรนี่ บนไว้ครับ ไม่รู้ว่าจะขุดทิ้งไปทางไหนเนาะ โอ้โห ถ้าจะปลูกขุดสระเอาน้ำมาทำอันนี้เกษตรกรนี่แหละครับ เพราะว่ามันไม่มีสระ โอ้มันมีสระฝั่งนั้นแต่ไม่รู้ว่าใช่ของเจ้าของหรือเปล่า โอ้ งานใหญ่ครับ วิ่งหน้าฝนครับ งานนี้ ยาวๆเลยตะตุง เนี่ยในบ่อก็ไม่เท่าไหร่ครับนี่ ตรงนี้นี่ แต่ทางเข้ามานี่ ยอดเลยครับ รถดำนี่โอ้ ต้องมีรถไถอยู่บ่อครับ เมื่อคืนนี่น่าจะตกทั้งคืนครับ แต่ตกไม่หนัก เลยไม่เป็นไร อ่ะ เราชมตอนรถดำมา มาแล้วครับนี่ น้องมิ่งน้ำซิ่ง จานออก็ลงมาดูผลงานตัวเองครับ วันนี้ เราจะวิ่งกัน4คันเหมือนเดิมครับนี่น้องใหม่น่าจะไม่ได้มาวิ่งครับวันนี้ จานอ๋อจัดหนักจัดเต็มครับ ครับนี่ขี่ลังเสือครับจานอ๋อ แบบนี้ขุดสบายเลยครับ แต่ รถดำนี่ตอนออกตัวนี่ลำบากแน่นอนเลย โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับนี่ โอ้ ดินทรายครับตรงนี้ครับ มีลูกรังเล็กน้อย แค่ตรงนั้นครับลูกรัง ดินนี้นี่หน้าฝนอย่างนี้นี่ชาวบ้านถูกใจครับนี่ตรงนี้ เอาไปเทหน้าบ้านนี่โอ้ เดินสบายเลย ว่ามันเป็นดินทรายเนาะ ไม่ลื่นครับดินแบบนี้นี่ ถ้าใส่ แบบงานเมาเนาะ แล้วขายงานเที่ยวครับ ชาวบ้านนี่โบกกันเลยแหละ ช่วงนี้หาที่ขุดยากครับนี่ ต้องตีป่าอย่างเดียวครับ งานลอกนานี่หมดสิทธิ์ครับ เพราะว่าหว่านข้าวแล้ว งานไกลงานใกล้เอาหมดครับหน้าฝนนี่ดำกรีน ดอกยางเริ่มฉีกแล้วครับนี่รถน้องเมฆ รถใช้งานครับ เต็มแล้วครับนี่ ขึ้นไหวเปล่า นี่ครับนี่ พอดีพอดีครับ งานเที่ยว ทางขึ้นบ่อก็สบายสบายครับไม่รั่น แต่มันจะรั่นตรงทางออกครับ นี่ครับนี่จานออกก็โยนดินรอครับนี่ ทำเป็นสต็อกไว้ เก็บดินไว้ทำคูสาครับ มันมีตอไม้รากไม้อะไรของเก่าครับนี่เลย ต้องเคลียร์ออกครับนี่ค้นไปเดี๋ยวโดนชาวบ้านด่า เป็นรากไม้ โกเบโก้มาร์คทู SK 100 เนี่ยเลยทำทางให้รถดำจอดครับ เดี๋ยวลงยากครับเดี๋ยวมันติด ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องริวเบาด้วยครับรถดำหลุดมาทีละคันสองคันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย